สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านผมอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ BC1 จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เบอร์มือถือผม 0818607372 นะครับ วันนี้ทางผมมีความยินดีนำเสนอพระเครื่องหลวงพ่อพุทธโสธร ที่มีความนิยม หนึ่งรุ่นนะครับ เป็น เหรียญนะครับเดี๋ยวก็ดูองค์จริงกันแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรนะครับ เนื้อเงินลงถมออกปีพ.ศ. 2509 นะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ ด้านหน้าเหรียญมีรูปองค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็มีเขียนว่า หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นเนื้อเงินแล้วก็ลงถมนะครับ ด้านหลังเหรียญ ก็ จะมี อักษรพยัญชนะไทยรอจุดพอจุดนะครับ ซึ่งย่อมาจาก พระราชพุทธิรังสีนะครับก็คือเป็นชื่อของเจ้าวัดวัดโสธรในปีพ.ศ. 2509 นะครับ ถัดจากนั้นจะเป็น เลขไทยนะครับเขียน 2509 นะครับ ซึ่งระบุปีพ.ศ. ที่ทางวัดโสธรได้จัดสร้างเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเก่ามีความนิยมมากนะครับเพราะเป็นเงินลงถม ผมก็เชื่อว่าก็ ใส่เหรียญนี้แล้วก็ มีเงินมาทับมาถมนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเชิญแวะมาดูพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธร ได้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ